สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ซึ่งจะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันที่ 27 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน 9 ราย ทางโทรศัพท์จำนวน 5 ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 จำนวน 8 ราย และรับเรื่องร้องทุกข์ประจำเดือนกันยายน 2564 ทั้งสิ้นจำนวน 7 แห่ง จำนวนลูกจ้าง 125 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 4,887,664 บาท 52 สตางค์ เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง จัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2564 Thailand Labor Management Excellence Award 2021 ประกอบด้วยสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน สถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารกิจการ สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 วันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 ณ ห้องจิตบัวคำ โรงแรมบุตรน้ำทอง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน ประจำปี 2564 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง และในวันที่ 30 กันยายน 2564 นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ร่วมพิธีรับมอบโล่ และตรารับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกระดับพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Zoom Meeting โดยมีนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะถ้าอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความ ปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย